ตำรวจทีมทำคดีแตงโมแจ้งความดำเนินคดีอัจฉริยะที่สน.ประชาชื่นมีการรายงานข่าวแจ้งว่าทางพนักงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำสำนวนคดีของแตงโมนิดาได้มีการมอบหมายให้ทางด้านของพันตำรวจโทพัชตะวงประนุษตำแหน่งรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้มีการจัดให้มีการแถลงข่าวกรณีนางสาวนิดาหรือแตงโมพัชรวีรพงศ์ตกเรือเสียชีวิตที่โรงแรมอันนานาวาอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยมีการกล่าวพาดพิงและกล่าวหาคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดีการกระทำของนายอัจฉริยะดังกล่าวถือเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำตามหน้าที่และหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาพนักงานสืบสวนสอบสวนซึ่งได้รับความเสียหายจึงได้มีการมอบหมายให้ตัวแทนคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนร้องทุกข์ดำเนินคดีตามกฎหมายจนกว่าคดีจะถึงที่สุดทั้งนี้การกระทำของนายอัจฉริยะก่อให้เกิดความเสียหายต่อพนักงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยกล่าวหาว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนได้จัดสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหาซึ่งแม้ว่าการแสดงความคิดเห็นจะสามารถทำได้แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ทำให้สังคมเกิดความสับสนวุ่นวายหรือเกิดความเสียหายคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ก็จะขอใช้สิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายในการกระทำความผิดในแต่ละครั้งเรียงตามกระทงความผิดไป